ครับผมครับสวัสดีครับผม kunman เกม Channel นะครับผมตอนนี้เราก็อยู่เกม Roman Triumph Kingdom นะครับผมใน part ที่ 5 นะครับผมหลังจาก part ที่แล้วนะครับผมที่เจ้าสัตว์ประหลาดไฮด้า3หัวนะครับผมมาบุกเมืองแล้วนะครับผมแล้วก็สามารถที่จะรับมือมันได้นะครับผมแต่ว่าตอนนี้เมืองของเราต้องการประชากรเพิ่มนะเพราะฉะนั้นผมจะทำการลดภาษีนะฮะเงินเราตอนนี้มีอยู่ประมาณ421 บาทเพราะฉะนั้นนะครับผมจะลดภาษีให้สักหน่อยละกันเหลือ 0.5% ละกันนะพอมีประชากรเพิ่มขึ้นปุ๊บเราค่อยขึ้นภาษีนะฮะเป็นการหลอกล่อให้คนเข้ามาในเมืองนะฮะก่อนอื่นก็ต้องทำการอัพในส่วนของ tower ยิงธนูก่อนนะครับผมให้กลายเป็น tower หินกันเลย เนี่ยมันมีภารกิจอยู่นะครับผมอัปเกรดในส่วนของ tower ยิงธนูนะฮะ1 tower แต่ว่าผมอัพไปหลาย tower แล้วนะ อ่ะไม่เป็นไรครับผมเห็นปะเนี่ยมันก็ยังไม่ผ่านภารกิจสักทีนะหรือว่ามันต้องอัพอาวุธด้วยวะ ไหนดูซิมีอะไรที่แบบต้องการการป้องกันอีกหรือเปล่าเฮ้ยผมว่าเรามาสร้างในส่วนของ ballista ในฝั่งนี้ว่าดีกว่าวะ เนี่ยตรงป้อมนี้ผมสร้างไว้แล้วนะครับผมแล้วก็มันคือ scorpion นะครับผมแต่ว่าผมจะเรียกว่า ballista แล้วกันครับผมเพราะว่ามันชินปากนะฮะ <laughs> โอเค นี่ไหนดูซิ โอ้ย วงการโจมตีมันค่อนข้างที่จะไกลมากเลยนะ เห็นไหม เฮ้ยแต่ว่าบนสันกำแพงนี่อันตรายว่ะผมว่ากำแพงมันพังนะครับผม ballista ก็จะพังด้วยนะฮะ เพราะฉะนั้น เราต้องวางไว้หลังกำแพงดีกว่าแล้วก็ให้ระยะการโจมตีมันให้ไปถึงกำแพงนะฮะแบบนี้ เวลากำแพงพังนะครับผม ballista เราจะได้ไม่พังด้วยระยะการยิงของมันจะได้แบบป้องกันเมืองของเราด้วยนะครับผมเวลาพวกสัตว์ยักษ์ที่มันบินได้มันบินเข้ามานะฮะ ไหนดูซิ คนงานมีอยู่10คนเหรอตรงนี้เราสามารถที่จะปรับคนงานได้นะครับผมปรับไว้ที่10นะฮะเพราะว่าถ้าเราปรับตัวเลขตรงนี้เยอะนะครับผมมันจะไปดึงคนงานจากที่อื่นมาเว้ยเนี่ยความต้องการคนงานอยู่ที่ประมาณ67ผมปรับไว้แค่10พอโครงการยังไม่เยอะมากนะครับผมอุ้ยมีคนเข้ามาใหม่4คน เดี๋ยวก่อนนะ4คนนี้ไปทำอะไรดีครับผมไปเกณฑ์ทหารดีกว่าไปเลย เอาเป็นพลธนูเลเวล2 4คนละกันจัดไปครับนี่จัดไปเลย เฮ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยน้องโฟนิกครับผมกำลังจะมาบุกเมืองของเรานะฮะอีกประมาณ5เดือนข้างหน้านะครับผมหุยเลือดเท่าไหร่เนี่ย 4,000 เค เลือด 4,000 เฮ้ยก็ไม่เท่าไหร่หรอกครับผม เฮ้ย baby Hydra แล้วก็กำจัดมาแล้วครับผมอย่าไปกลัวฮะเลือดแค่ 4,000 อ๋อมันเกิดจากตรงนี้ใช่ไหม เฮ้ยเหมือนกับว่าจุดเกิดมันจะเริ่มสุ่มขึ้นมากกว่าเดิมนะครับผมจาก part ที่เราเล่นกันจำได้ไหมมันจะเกิดแค่แบบฝั่งเดียว เหมือนกับว่าทางผู้พัฒนาเขาน่าจะมีการอัปเดตแก้ไขอะไรบางอย่างเฮ้ยหรือว่าเขาจะรู้ตัวว่าเราจะใช้แผนการดักตีหน้าปากซอยเฮ้ยอ่ะปึ๊บ มาก่อนอื่นอัปเกรดก่อนครับผมเนี่ยผมอยากได้ ballista ตรงนี้ต้องใช้เงินประมาณ350โอ้โหอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวเฮ้ยต้องไปทำการค้ากับต่างเมืองปะเฮ้ยเดี๋ยวก่อนขอโทษทีประชาชนขอขึ้นภาษีหน่อยละกันเฮ้ย เพิ่งลดภาษีเมื่อกี้เองนะฮะแม่พอประชาชนเพิ่มหน่อยแล้วก็ผมขอขึ้นอีกแล้ว เอาเป็น 1% แล้วกันผมไม่ ใจไม้ไส้ระกำขนาดนั้นหรอกครับผมแล้วก็ไปดูซิว่ามีใคร มีทองคำมั่งโอ้ไม่มีใครมีทองคำเหลือต่างเมือง โอ้ตายแล้วกรุงโรมจนครับผมช่วงนี้ ไม่มีเมืองไหนมีทองคำเลยจะเอาไม้ไปแลกซะหน่อย ไม่เป็นไรครับผมรอกันต่อไปนะครับผมเกมแนวนี้ มาจัดทัพก่อนครับผมจัดทัพก่อนปึ๊บนี่สีเขียวอยู่ฝั่งนี้สีน้ำเงินอยู่ฝั่งนี้สีเขียวนี่จะเป็นทหารเลเวล2นะฮะโอเค ชวบ มา ไหนดูซิมีใครต้องการอะไรอีกตอนนี้ วัดวาอารามครบแล้วหรือยังเทพเจ้าต่างๆให้ตายเถอะ เสริมธนูหน้าไม้ไปอีก1อันละกันตรงนี้เป็น2อัน ปึ๊บ โอเคแล้วก็ป้อมนี้ด้วยเฮ้ยเดี๋ยวกันนะ กลางๆเมืองก็สำคัญนะเว้ยแถวนี้แถวนี้เผื่อว่ามันเข้าฝั่งนี้นะฮะ วางไปเลยครับผม4ป้อมตรงนี้หนาๆ ตรงนี้ครับผม ปึ๊บ ปึ๊บเป็นไงล่ะ นี่การป้องกันภายในเมืองของเราก็ดีนะฮะ ไอ้เจ้าบริษัทนี่ผมว่ามันน่าจะยิงแบบไอ้พวกที่มันอยู่บกสูงๆได้นะพวกที่มันบินมา พวกมังกรอะอะไรวะเมื่อไหร่มันจะมีเงินทองสักทีเนี่ย ว่าช่วงนี้รู้สึกว่าเศรษฐกิจไม่ดีนะครับผมแถวนี้ <laughs> ไม่มีใครมีตังค์เลยจะทำการค้าขายซะหน่อย ช่วงนี้ต้องปรับเพิ่มในส่วนของพนักงานก่อสร้างเพิ่มขึ้นมานะครับผมเป็น30ตำแหน่งนะฮะเพราะว่าเรามีหลายสิ่งหลายอย่างที่จะต้องอัปเกรดเห็นไหมมันจะไปดึงเอาทรัพยากรจากโรงงานมาเฮ้ยเทพเจ้าวีนัสมาครับผมเทพเจ้าแห่งความรักและความงามนะฮะอ๋อโอเคครับผมจะต้องสร้างโบสถ์บูชาเขานะครับผมเหมือนว่าถ้าเราบูชาเทพเจ้าวีนัสนะครับผมเราจะได้พรแบบมันจะทำให้คนแบบหลั่งไหลเข้ามาในเมืองเรามากขึ้นนะฮะแล้วก็ประชากรก็จะมีความสุขสุขภาพดีอะไรประมาณนี้นะฮะเฮ้ยอันนี้สำคัญนะ โอเคเอ๊ะเหมือนกับว่าผมจะสร้างกันนี่หว่าโบสถ์เทพเจ้าวีนัสอยู่ตรงไหนวะ อันนี้ปะ นี่ไงวีนัสผมสร้างแล้วครับ <laughs> เราสร้างดักทางไว้ก่อนไม่ใช่ครับผมเมื่อ part ที่แล้วโคตรน่ารำคาญแล้วก็ผมแม่งทวงอยู่นั่นแหละ <laughs> ไม่รู้เป็นเทพเจ้าหรือมาเฟียเก็บค่าคุ้มครองให้ตายเถอะ เฮ้ยมาแล้วครับผมนกโฟนิกเฮ้ยไอโฟนิกกับฟีนิกมันตัวเดียวกันปะวะก็น่าจะตัวเดียวกันนะว่าผมว่า มาอุ้ยบาเลซ่ายิงสอยมาแต่ไกลเลยโอ้ยแค่ มาเดสาดยับสาดยับนี่นี่นี่ยิงเลยยิงเลยยิงเลยปุ๊บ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 อุ้ยแต่ไฟแม่งโคตรแรงเลย แม่งพ่นโดนบ้านทีเดียวบ้านถล่มเลยครับผมอุ้ยเอาเรื่องเหมือนกันนะเนี่ยทำเล่นไป นี่นี่นี่ โอ้ยจะตายแล้วจะตายแล้วโอ้โหเลือด 4,000 เหรอ สอยร่วงโอ้โหตกกลางทุ่งนาให้ตายเถอะแดกเนื้อมาสิครับแบบนี้ไว้ได้เนื้อมากินด้วยนะ เนี่ยเวลาไอ้พวกสัตว์พวกนี้มันตายมันได้เนื้อกินด้วยนะชาวบ้านเรา นี่โอ้โหเป็นไงล่ะ เฮ้ยเราก็ร้ายกาจเหมือนว่าเมืองของเราทำเล่นไป ปุ๊บมา activate ก่อนกลับมาทำงานได้แล้วครับผมชาวเมือง ปุ๊บนี่ เวลามีคนมาบุกเมืองนะครับผมจะเกณฑ์ชาวบ้านเข้าเมืองหมดเลยนะฮะนี่พอบุกเสร็จแล้วก็กลับไปทำไร่ทำนากันเหมือนเดิมนะทุกคนขอบคุณมากที่มาช่วยกันปกป้องบ้านเมืองของเรา อันนี้ก็ กด disable all นะฮะไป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  อันนี้เราสามารถที่จะดูค่าความพึงพอใจของเทพเจ้าต่างๆได้นะครับผมโอ้โหเฮ้ยแม่เฮ้ยรู้สึกไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่เลยแต่ว่าเทพเจ้าวีนัสนี่เขาแบบชอบเรามากเลยนะ ไหนดูซิ เราสามารถที่จะทำอะไรได้บ้างครับผมอ๋อตรงนี้เหรออ๋อมันมีการบูชาเทพเจ้าด้วยนี่หว่านี่ไงเห็นปะเราสามารถที่จะ บูชาเทพเจ้าได้นะครับผมเป็นการถวายอ่ะนี่ไง เฮ้ยมีออกอสด้วยว่ะ แต่ว่ามันต้องเอาไอ้เนี่ยครับผมไอ้เม็ดอะไรก็ไม่รู้เนี่ยเอามาถวายต้องไปหาก่อนมันคืออะไรก็ไม่รู้นะ แป๊บโอเคปิดไปก่อน นี่ ไอ้ที่เทพเจ้ามันไม่พอใจเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะว่า ชาวบ้านเรามันไม่ค่อยว่างอ่ะมันต้องไปทำงานกันอ่ะบางทีแล้วชาวบ้านมันไม่พอด้วยไงเรื่องของเรื่องนะครับผมมันจะต้องมีชาวบ้านนะครับผมเอาไปบูชาที่ศาลเจ้านะครับผมสัก 3-4 คนอ่ะ แล้วก็ถวายของเรื่อยๆไงบางทีแบบชาวบ้านเราก็ไม่ว่างเนาะงานการก็ต้องทำมาใครจะไปแบบมัวแต่ไหว้ศาลเจ้าอยู่อ่ะ เราก็ต้องทำมาหากินนะครับผมไอ้ตายเธอเทพพวกนี้ขาดน้ำแดงไม่ได้เลย น้ำแดงขาดเมื่อไหร่นี่แบบ ลงมาสาบทันที อ่ะอันนี้เพิ่มภาษีก่อน นี่ขอเพิ่มภาษีหน่อยนะเป็น 1.5 ตอนนี้อยากได้ตังค์มากเลย อ่ะปึ๊บอะไรเนี่ยโอ๊ยบ้านหมดเหรอต้องสร้างบ้านเพิ่มครับผมแป๊บหนึ่ง โอ้ สร้างบ้านแถวนี้ก็ใกล้โรงงานเกินไปว่ะ มลพิษ มลพิษทั้งนั้นเอ้ยตรงนี้ดีกว่าไหม ตรงนี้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 ได้สองหลัง มันไม่ใกล้โรงงานครับผม นี่ น่าจะได้สักสองหลังตรงนี้นะ อ่ะจัดไปหนึ่งหลังแล้วก็ตรงนี้หลังหนึ่งได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ แล้วก็ทำสวนหย่อมให้นิดนึงฮะมีสวนหย่อมเล็กๆไหม เฮ้ยตัดถนนก่อนตรงนี้ปึ๊บตัดไปแล้วก็ออกถนนใหญ่ตรงนี้ เอ้า ต้องซูมดีๆ ปึ๊บปึ๊บ ต่อมาตรงนี้จึ๊บโอเค ทำสวนหย่อมริมน้ำนะฮะเอาไว้หลังบ้านนิดนึงมีป่ะสวนหย่อมสวนหย่อม ไหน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 เอาเป็นสวนเล็กๆพอฮะ ปึ๊บมันจะได้แบบมีความร่มรื่นนะครับผมอุ้ยอันนี้ใหญ่ไป อย่าเผื่อว่าเราสร้างพวกท่าลงท่าเรือไว้ตรงนี้ได้นะฮะ เอาเล็กๆพอสวนหย่อมเล็กๆตรงนี้วางได้ไหมจึ๊บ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  นี่ฮะอันนี้ก็ได้อ่ะนี่ฮะได้สองหลังเลย นี่ จึ๊บ โอเคมันจะต้องมีความร่มรื่นนิดนึงฝั่งนี้ได้ไหม เฮ้ยอันนี้ก็ได้นี่หว่า นี่ฮะตรงไหนมีช่องมีซอกซอยผมยัดหมดแล้วฮะ ไม่เหลือ เฮ้ยถ้าเป็นบางเกมมันจะมีการแบบลุกลามของไฟด้วยนะถ้าหากว่าบ้านเบียดเกินไปแม่งไฟไหม้อะ โอ <laughs> เค เดี๋ยวก่อนนะตรงนี้มันจะมีก้อนเหล็กอยู่ก้อนหนึ่งว่ะต้องสร้างโรงงานเหล็กฮะ ช่วงนี้ นี่มันต้องเร่งสร้างว่ะ ต่อไปมันจะมีอาวุธอะไรนะครับผมมันต้องมีแบบโรงงานเหล็กเพิ่มเยอะๆเลยขายทั้งหินทั้งเหล็กครับช่วงนี้ ตรงนี้วางได้ไหม วางแบบไหนดีฮะ โอ้ยแต่ว่ารัศมีมันไปถึงบ้านคนเนี่ยเห็นป่ะเนี่ยบ้านคนอยู่ด้านบนน่ะ รัศมีโรงงานไปถึงอะฮะไม่ดีไม่ดีไม่ดีอย่างนี้ไม่ดีงั้นต้อง ต้องหันกลับมาหันกลับแบบนี้จึ๊บจึ๊บจึ๊บ วางด้านนี้ดีกว่าเนี่ยแล้วรัศมีไม่ถึงบ้านคนนะฮะ อย่างนี้ดีกว่าโอเค ไม่ได้ครับผม เดี๋ยวแบบโรงงานไปส่งเสียงรบกวนบ้านชาวบ้านนะครับผมเดี๋ยวชาวบ้านไม่พอใจ ปึ๊บ แล้วก็ ตรงนี้เป็นอะไรอันนี้เป็นสวนกระหล่ำปีปลูกกระหล่ำตรงนี้ดีไหม ตรงไหนมีบ้างวะ เฮ้ย research ได้แล้วนี่หว่าแป๊บหนึ่ง เอาเป็นอันนี้อุ้ยอันนี้ดีกว่าตกปลาตกปลา เฮ้ยผมว่าตกปลานี่น่าจะตกได้เรื่อยๆนะ อันนี้ครับผม research ตรงนี้นะครับผมเราจะสามารถที่จะสร้างในส่วนของท่าเรือตกปลาได้นะรอไป ปึ๊บ อันนี้โรงเรียนผมสร้างไว้2หลังนะเว้ย ตอนแรกผมมีความเข้าใจว่าถ้าเรามีโรงเรียน2หลังเนี่ยมันจะทำให้การ research เร็วขึ้นแต่ว่า มันไม่จริงครับผมเพราะฉะนั้นผมจะรื้อทิ้งหลังหนึ่ง เอาหลังไหนรื้อดีวะ ไอเราก็นึกว่าแบบมีนักศึกษาเยอะแล้วแบบ research จะเร็วมันไม่เร็วนะครับผมเท่าเดิมนะฮะเพราะฉะนั้น นี่ทำลายทิ้งเลยตรงนี้เก็บที่ไว้ทำอย่างอื่นดีกว่า เราจะเหลือโรงเรียนไว้แค่หลังเดียวพอ ก็สร้างในส่วนของลานอเนกประสงค์ด้วยนะครับผมในเมืองตรงนี้นะฮะให้มันครอบคลุมไปถึงบ้านคนเลยด้านบน นี่ฮะอันนี้ก็จะเป็นลานอเนกประสงค์นะครับผมเอาไว้เฉลิมฉลองเอาไว้ประชุมกันนะฮะ อารมณ์แบบสนามหลวงอะไรประมาณนี้ครับผมเอาไว้ให้ผู้ใหญ่รีตีกองเรียกประชุม ไหนดูซิว่าตอนนี้กรุงโรมมีตังค์ยังอุ้ยมีตังค์แล้วนี่ใช่ไหมเรามาค้าขายกันดีกว่าเอาไม้ไป แล้วก็ ปึ๊บไม่เอาอาวุธไม่เอาจะเอาตังค์ โอ้โหเฮ้ยทำไมเดี๋ยวนี้มันของแพงวะ แต่ก่อนขายไม้500ก็ได้ตังค์เยอะนะเดี๋ยวนี้ต้องขายเป็นพันเลยเหรอ ผมว่าความยากของเกมมันจะค่อยๆเพิ่มขึ้นหรือเปล่าวะเหมือนว่าของมันจะแพงขึ้นอ่ะ โอเคช่วงนี้ก็เร่งรีบสร้างฐานทัพเพิ่มนะฮะ ฐานป้องกัน เอาบาริสต้าเฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ย มีคนจะมาบุกแล้วครับผม มี baby Hydra กับมังกรไฟครับผมชิบหายแล้วมาสองตัวสองฝั่งเลยเหรอ เฮ้ยดาโก้อ่ะ น่าจะเป็นมังกรบินว่ะ เฮ้ย เดี๋ยวก่อนผมรื้อตรงนี้ก่อน ต้องเสริมเป็นป้อมปราการขึ้นไปแบบนี้ฮะตรงกลางเป็นนี่ป้อมมีธนู แล้วก็ล้อมรอบไปด้วย กำแพงไม้เดี๋ยวผมจะเอาบาเลสต้านะครับผมวางล้อมรอบตรงนี้เลย ดาโก้ก็ดาโก้เหอะครับผมกลายเป็นทาโก้แน่งานนี้ เดี๋ยวมันจะต้องบินมาจากหลังเขาตรงนี้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นต้องเสริมบาเลสต้าตรงนี้ ขึ้นป้อมเลยครับผม โอ้ยได้แค่2อันว่ะตังหมดเฮ้ย จะทันไหมเนี่ยจะสร้างทันไหม เดี๋ยวก่อนนะ ตังหมดครับผม เนี่ยผมว่ามันน่าจะบินข้ามเขามาว่ะโอ้โหเงินยังมาไม่ถึงเลย โอ้ยทำการค้าขายกับกรุงโรมก็ผมเงินยังมาไม่ถึงอย่าบอกนะว่าเกวียนล่มกลางทางอีกแล้ว <laughs> ไอ้ตายเถอะไม่ได้จ้างนายฮ้อยไปคุมควายด้วยเลยครับผมเดี๋ยวโจรมาปล้นนะฮะ เฮ้ยจะมาถึงแล้วเงินจะมาถึงแล้วอีกนิดเดียวเอ้ย ฉันกำลังต้องการเงินเอาเงินมา เนี่ยเราต้องสร้างป้อมตรงนี้เว้ยพอมันบินข้ามภูเขามาก็โดนสอยร่วงเลยมาแล้วฮะ500จัดไปสิครับ เจอหน้าไม้เข้าไป นี่ อันเดียวไม่พอมันต้อง4อันฮะแบบนี้ รอปะ ปึ๊บแล้วก็ฝั่งนี้ด้วยนะอย่าลืมไปที่โรงเรียนนะครับผมอัปเกรดในส่วนของการเลี้ยงแกะฮะนี่มันจะมีเลี้ยงแกะเลี้ยงหมูด้วยนะ มารอไปรอไป ปึ๊บ อันนี้ อ๋อนี่เรามีแล้วนี่หว่าโอเคโอเคเฮ้ยผมจะหาท่าเรือตกปลา ท่าเรือตกปลาไหนวะ ท่าเรือตกปลาอยู่หมวดไหนวะเนี่ย อันนี้ไงเจอละนี่ไงท่าเรือครับผม Fishing Hut นะฮะ วางตรงไหนได้วะแถวๆนี้ได้ไหม ตรงนี้เลยตรงนี้ได้ตรงนี้ได้อยู่ โอเคมีท่าเรือตกปลาแล้วจ้านี่รอก่อนรอก่อน มา ไหนดูสิ เฮ้ยเหลือตั้งหลายเดือนครับผมก็จะบุกมาถึงช่วงนี้เราก็ยังพอมีเวลาแบบเก็บตังค์อยู่นะฮะ มา เนี่ยเราต้องพยายามเสริมไอ้บริเวณตรงกลางเมืองเรานะผมให้มีพวกหน้าไม้เยอะๆนะฮะ ชวบตรงไหนนี่เสร็จแล้วจ้าเตรียมพร้อม มันต้องมีป้อมปะ เฮ้ยแต่ว่าบาริสต้ามันยิงไกลอยู่นะ หน้าไม้เรามันยิงไกลอยู่นะทำไมเล่นไป ตรงนี้เหรอตรงนี้ย้ายดีไหม แล้วก็มาสร้างเป็นป้อมปราการ เฮ้ยอันนี้เราสร้างมือธนูเพิ่มดีกว่า มาต้องจัดมือธนูเวล2ครับผมอีก10ตัว จัดมาเต็มๆมา ปึ๊บ จัดทับครับผมมันมาแน่ฝั่งนี้ อ๋อแล้วก็ป้อมธนูพวกนี้เราสามารถที่จะเปลี่ยนการโจมตีได้นะครับผมเอาเป็นธนูไฟดีกว่านี่ครับ arrow ไฟนะฮะ เดี๋ยวนะแล้วมังกรไฟเอาธนูไฟมาโจมตีปุ๊บแล้วมันจะได้เหรอวะ มันก็ชุ่มฉ่ำกว่าเดิมดิ เฮ้ยแต่ว่ามันไม่ใช่เกม RPG นะครับผมมันคงไม่มีการแพ้ทงแพ้ท่าหรอกมั้งผมว่านะ ตรงนี้ผมว่ามันน่าจะมีป้อมธนูอีกสักอันปะเนี่ยตรงซอกเขาตรงนี้เพราะว่าเดี๋ยวมันบินข้ามเขามาใช่ไหม สองป้อมไปเลยจ้าเอ้ย อิฐหมดอีกแล้ว ก้อนอิฐหมดก็เอาเป็นป้อมไม้แล้วกันนะเอาเป็นป้อมไม้อันนึงป้อมอิฐอันนึง โอเคครับผมเอาถูๆไถๆไปก่อน ช่วงนี้ก็เตรียมรับมือนะฮะ มือธนูพร้อม เฮ้ยเดี๋ยวกันนะเดี๋ยวผมไปทำการค้าขายก่อนไปซื้อก้อนอิฐกันดีกว่าครับผมกรุงโรมมีขวานขายไอ้ขวานนี่คือเครื่องมือนะครับผม ไม่มีก้อนอิฐเลยเหรอเฮ้ยอันนี้มีก้อนอิฐขาย ไหนดูดิเอาไปแลกอะไรดี แลกกับ iron ดีไหม iron เราก็มีเยอะอยู่นะ เอาอิฐมาสร้างป้อมก่อนโอเค ไปครับผมบอกว่าคงจะมาถึงนะ <laughs> ผมแล้วโคตรกลัวเลยครับผมเวลาทำการค้าขายแล้วเกวียนไปล่มกลางทางเนี้ยสินค้าสูญหายเงี้ย มาแล้วครับผมมือธนูเวล2เรา นี่ เกณฑ์ทหารแบบรัวๆชั่วโมงนี้ เฮ้ยตอนนี้ชาวบ้านเราเริ่มเยอะขึ้นว่ะ เห็นไหม นี่ขนาดเกณฑ์ทหารเยอะขนาดนี้นะครับผมยังมีคนว่างงานตั้ง1คนอ่ะ อันนี้พวกเวลหนึ่งเองไปสู้กับเบบีให้ได้ดีกว่ามั้งผมว่า ปึ๊บ เวล2ไปอยู่ด้านหลัง นี่ คอยช่วยเวล1ไว้นี่ไปอยู่ป้อมหลังแบบนี้ อันนี้ยืนอยู่นี้คอยย้ายตำแหน่งคอยย้ายตำแหน่ง อันนี้ เวล2ออกมาเวล2มา ปึ๊บ นี่ ย้ายมาย้ายมา อยู่ตรงนี้อย่างนี้เพราะจุดปะทะมันอยู่ตรงนี้เว้ยเดี๋ยวกำแพงพังปุ๊บทหารก็จะตายด้วยนะ เพราะฉะนั้นเราต้อง เอาคนมาคุมด้านนี้ไว้ดูเชิงดูเชิง ยิงเสริมจากด้านหลังนะฮะโอเค อันนี้สร้างพิลัมไหมครับผมพิลัมเลเวล2นะครับผมอีก10ตัวพิลัมนี่ผมว่ามันน่าจะยิงแรงกว่าธนูนะแต่ว่ามันจะช้าแค่นั้นนะฮะ แล้วมันจะยิงไกลไม่เท่าธนูไงมันจะแบบเป็นพวกคนปาหอกนะฮะ ปาหอกก็ได้สู้ก็แบบประชิดตัวก็ได้แต่ประชิดตัวมันจะไม่ค่อยดีเท่ากับไอ้พวกมือดาบนะครับผมกาลิอุสนะฮะ ไหนดูไอ้ก้อนอิฐถึงยังโอ้โหได้ครึ่งทางแล้วจะถึงไหมเนี่ย save ไปก่อน save ไปก่อน แต่เอาเข้าจริงนะผมลองละเกมเนี้ย save ไปก็เท่านั้นครับผมคือถ้าของมันจะหายกลางทางครับผมยังไงมันก็หายอยู่ดีครับผมโหลดเกมใหม่ปุ๊บมันก็ยังหายอยู่ดีฮะ มันคือสถานการณ์ที่เขาแบบวางเอาไว้แล้วอะไรประมาณนี้มันไม่ใช่สถานการณ์แบบอีเวนต์สุ่มอะครับผม โอ้ยมาแล้วจ้า baby ไฮด้า น่ารักจริง ไหนดูดิ ดาโก้มันหน้าตาเป็นไงคราวที่แล้วมังกรไฟใช่ไหมอุ้ยอันนี้มังกรสีเขียว อุ้ยบินข้ามภูเขามาเลยครับผมเจอแน่ฮะเจอแน่ดักไปแล้วดักไปแล้ว ฉันรู้ว่านายต้องข้ามภูเขาตรงนี้มาใช่ไหม ปึ๊บ ปิดก่อน เดี๋ยวก่อนนะเกณฑ์คนก่อนรู้สึกว่า คนไม่พอครับผมคนประจำป้อมไม่พอ เอ้ยมันบินทะลุภูเขานี่หว่ามันไม่ได้ข้ามภูเขาโดนละโดนละ ตามไปยิงมันตามไปสวยตามไปสวย เดี๋ยวก่อนนะ อันนี้มาอยู่ตรงนี้ดีกว่า อันนี้โอเค ปึ๊บปึ๊บปึ๊บไปไปไป สวยมันสวยมัน เป็นไงล่ะ โอ้ ล่วงอย่างไว <laughs> โอ้โห ตายแล้วล่วงอย่างไวเลยดาโก้เรา แล้วฝั่งนี้ โอ้ยมันทำลายโลงหินเรานิสัยไม่ดีเลยเบบีให้ได้เนี่ย ปั๊บ ได้จริงมาสิโว้ยอย่าไปทำลายชาวบ้านสิ มาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมันไปทำลายโลงหินเรา เฮ้ยผมว่าไอ้ตัวไฮด้าเนี่ยน่าจะอึดสุดในเกมนั่นแหละ แต่นี่มันตัว baby นะครับผมอย่าลืม baby นะ นี่ยิงพุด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  ตาย ออกไปยิงข้างนอกเลยดีกว่าครับผมอย่าไปกลัวมัน เรียบร้อยโอ้โหยังไม่ทันแบบ ไอ้นี่เลยอะ ตายซะละเอาเนื้อมันกิน เรียบร้อยครับผม แม่ อยากจะเจอแม่มันเหลือเกินครับผมเบื่อแล้วเบบีอ่ะมันเบบีเกินไปอ่ะ โรงหินที่พังก็ซ่อมซาอะไรประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ เรียกคนงานกลับมาทำงานเอากลับมาทำงานกันได้แล้ว <laughs> เป็นไง ตรงไหนที่มันเป็นสีดำๆบ้างอันนี้ เฮ้ยโอเคศาลเจ้าไม่มีคนบูชาเดี๋ยวเทพเจ้าลงโทษอีก ฮะเทพเจ้ามาเริ่มแบบไม่ชอบใจแล้วมากับจูปิเตอร์เนี่ยเริ่มแบบหงุดหงิดแล้ว โอ้โหก็มันลบอยู่ครับผมเวลาลบใครจะมานั่งไหว้เจ้าล่ะครับ คือทำอะไรก็ตามก็ผมมันต้องมีคนอยู่ในศาลเจ้านะเว้ยเกมเนี้ยไม่งั้นแม่งเจอเคราะห์ซ้ำกรรมซัด <laughs> โอเคกลับมาทำงานกลับมาทำงานใจเย็นครับผมเทพเจ้าใจเย็นครับ อ๋อรู้สึกว่าช่วงนี้ประชากรเราจะเพิ่มขึ้นนะครับผมเราอาจจะต้องสร้างในส่วนนี้เว้ยศาลยุติธรรมนะครับผม justice นะฮะ เท่าไหร่วะใช้เงิน370ปาโถไม่มีเงินไอ้ตาเอา Barbarian กับ Berserker บุกอีกครับผมโอ้โหเท่าไหร่เนี่ย Barbarian นะครับผม56ตัวนะครับผมแล้วก็ Berserker 43ตัวโอ้โห Berserker นี่แบบยังอึดเลยนะเขาบอกตอนนี้ผมต้องรอในส่วนของการขนส่งสินค้าก่อนนะฮะ นี่ได้เงินมาแล้วจ้าเดี๋ยวเรามาสร้างในส่วนของ เอาอะไรดีวะ Hospital เหรอ เฮ้ยช่วงนี้รู้สึกว่าหน้าฝนนะครับผมคนจะป่วยบ่อยว่ะ ตอนนี้เรามีโรงพยาบาลอยู่แค่หนึ่งหลังนะเพราะฉะนั้นเราสร้างอีกหนึ่งหลังละกันนี่การรักษาจะได้แบบทั่วถึงนะ แล้วก็ส่วนที่เหลือแล้วก็เอาไป research ดีกว่าไหมเอาไป research ไอ้นี่ครับผมศาลยุติธรรมนะฮะนี่ในส่วนนี้จะป้องกันในส่วนของอาชญากรรมภายในเมืองของเรานะครับผมพวกศาลยุติธรรมกับพวก guard tower นะฮะ มีเงินอยู่188เอาไปทำอะไรดีฮะ ไหนดูซิ เอาไปเฉลิมฉลองให้เทพเจ้าปะเดี๋ยวเทพเจ้าทรงพิโรธนะฮะไหนดูเด้ เทพเจ้ามานี่หนักนะเว้ยแม่งสาบทีแบบไฟไหม้บ้านไหม้เมืองเลยนะ อันนี้เนี่ยมันต้องเอาไอ้ลูกอะไรมาเห็นปะน่าจะเป็นขนมปังแล้วมั้งผมว่าเนี่ย ผมก็นึกว่าเม็ดถั่วน่าจะเป็นขนมปังครับผม ถ้าให้เดานะแต่ว่าเรายังไม่สามารถที่จะผลิตได้นะรู้สึกว่ามันจะเป็นภารกิจด้วยนะเนี่ยนี่ไงให้เราทำการจัดงาน festival นะครับผม1ครั้งนะฮะ โอ้ใช้เงินตั้ง118 บาทเรามีอยู่188นะฮะ บูชาเทพเจ้าเลยดีวะ มันต้องจัดอะเอาวินัสดีปะ เฮ้ยแต่ว่ามานี่ว่าลงโทษแบบหนักมานะไฟบ้านบ้านเมืองเลยเว้ย วีนัสนี่ก็ถ้าเขาพึงพอใจนี่เขาจะทำให้แบบ ประชากรเราออกลูกออกหลานเยอะขึ้นนะ แต่ก็ทุกตัวก็หนักอะ เซเลสนี่ก็ทำให้แบบพืชผลไรนาเราแบบไม่ขึ้นนะเว้ยติดเชื้อฮะ เอาอะไรดีวะ เอาเป็นเทพเจ้ามาแล้วกันโอเคครับผม รู้สึกว่าความพึงพอใจจะขึ้นมาประมาณ15บวก15ใช่ไหมโอ้โหขึ้นน้อยจังโอ้ยเสียเงินตั้งเยอะนะเนี่ยเหลือ70 บาทเอง พอใจแค่15เองเหรอ บ้าบอ โอ้โหนี่มันต้องคบกันด้วยเงินมันรีดไถชัดๆเลยนะว่าอีเทพเจ้าพวกเนี้ย มันรีดไถชัดๆเลยนะเนี่ย <laughs> เก็บเงินรายวันไม่พอแม่งจะเก็บรายปีไม่ใช่เก็บรายเดือนเลย <laughs> ไอ้บ้าเอ้ย ตอนนี้เรามีประชากรเพิ่มอีก17คนสร้างอะไรดีวะเอาเป็นกราดิอูระดับ2ดีกว่าป่ะ ดีป่ะ จัดมาเผื่อว่ากำแพงแตกครับผมจะได้แบบมีคนป้องกันเมืองนะฮะ เราไม่ค่อยมีแบบทหารราบเลยอะ โอ้ยไม่พอ10คนว่ะเอาไม่เป็นไรครับผมได้แค่ไหนแค่นั้น มาแล้วจ้าโอ้โหกระจายตัวกันมาเลยว่ะ เฮ้ยอย่าบอกนะว่ามันจะล้อมเมืองเรา เฮ้ยเป็นไปไม่ได้มันคงไม่ฉลาดขนาดนั้นหรอกมั้ง นี่ครับผม มือธนูเวล1มานี่ นี่ นี่ต้องกระจายตัวเว้ย อันนี้มือธนูเวล2นะครับผมเฮ้ยแต่ว่าเกมนี้ศัตรูมันไม่มีพวกมือธนูเหรอพวกระยะไกลอะฮะ มันก็เหมือนเป้านิ่งดีๆนี่เองนะเนี่ย เนี่ยมาเด้ เฮ้ยแต่มาเยอะมากเลยนะ นี่เป็นไงล่ะปิ้ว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 เอาประชาชนชาวบ้านก็ยังออกไปตัดไม้อีกเหรอเนี่ย เดี๋ยวก่อน อะไรวะเนี่ยเฮ้ยแต่ว่ามันไม่ฆ่าประชาชนมันก็ผมเอ้ยมันมีคุณธรรมเหมือนกันนะอันนี้ต้องกดปิดไปก่อนโอเคไม่งั้นชาวบ้านไม่ออกไปตัดไม้กัน เร็ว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  นี่ มันทำลายแต่บ้านเมืองนะครับผมแต่ว่ามันไม่ฆ่าประชาชนนะฮะ เรียบร้อยครับผม เฮ้ยโดนธนูไฟก็ไปโดนไฟลวกครับผมเป็นไงไฟไหม้ตัว นี่ป้อมธนูไฟเราก็มีนะฮะทำเล่นไปไม่ธรรมดา มาเด้มาเด้ จิ้ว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 โอ้โหตายเรียบตายเรียบ เฮ้ยนี่ เฮ้ยไอ้พวกนี้ berserker ครับผมเนี่ยตัวสีม่วงเนี่ยไอ้พวกนี้หนังเหนียวหน่อย นี่จัดการไม่ให้หมด เฮ้ยสบายอยู่แล้ว นี่ตอนนี้ผมจะให้ไอ้พวกนี้นะเว้ย พิลัมนะครับผมอยู่บนกำแพงนะคอยปาหอกใส่แล้วธนูอยู่ด้านหลังกำแพงเอาตายหมดแล้วเหรอ โอ้โหดูลูกธนูดิครับผมเต็มไปหมดเลย เรียบร้อยครับผมแค่นี้ก็เคลียร์ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะยังไม่ผ่านภารกิจเหรอ เดี๋ยวก่อนเฮ้ยมันยังมีคนหลงเหลืออยู่ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งปิดป้อมตรงนี้ก่อน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เฮ้ยมันมีคนมาแอบตีป้อมด้านหลังเราตรงนี้ โอ้จะแตกแล้วนะเนี่ย โอ้ยพลาด <laughs> เอาแตกเลย ปะโททหารมาแล้วทหารมา มายังเนี่ย มันอ้อมมาอีกฝั่งหนึ่งเว้ย โอ้อะกดซ่อมกันเลยนี่นะปิดประตูตีแมว ทหารเรามาแล้วครับผม นี่มันมาอีกฟากหนึ่งเว้ย มันหลงมาเว้ย5ตัว นี่ยิงมันยิงมัน นั่นแหละ โอ้ยแค่นี้ก็ตายแล้วมั้งเนี่ยมือธนูไม่ทันได้ยิงหรอก เรียบร้อยครับผมเคลียร์หมดตี้ฮะ ไอ้พวกนี้ก็กดปิดป้อมไปก่อน ปึ๊บไปแยกย้ายกันไปทำงาน เฮ้ยและนี่ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งนะครับผมที่เราสามารถที่จะผ่านพ้นนะครับผมศึกครั้งนี้ไปได้นะ โอเค นี่เป็นไงล่ะ ใช่ไหมก็ปิดให้หมดครับผม ไปแยกย้ายกันทำงาน ในส่วนของการ research ศาลยุติธรรมของเรานะครับผมยังไม่เสร็จเลยว่ะ เดี๋ยว part หน้านะครับผมต้องมีการสร้างในส่วนของ ศาลยุติธรรมนะฮะโอเคครับผมก็สำหรับใน part นี้ก็ต้องขอจบเพียงแค่นี้ก่อนละกันถ้าถูกใจชอบใจในเกมนี้รู้ว่าอยากเล่นต่อยังไงนะครับผมยังไงก็ฝากกันคอมเมนต์ใต้คลิปคนละหนึ่งคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยละกันสำหรับนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบาย